คนสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นตัวละครที่เป็น main หลักของผมในเกม Valorant กันนะครับ ตัวละครนี้เนี่ยมีชื่อว่า Phoenix เป็นตัวหลักที่ผมจะมักจะหยิบมาเล่นในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใน Competitive หรือว่าใน Unrated นะครับ เรามาดูสกิลของเขากันดีกว่าสำหรับสกิลแรกนะครับมีชื่อว่า Blaze กดตัว C Blaze เนี่ยจะเป็นการสร้างกำแพงไฟขึ้นมาแบบนี้ครับ ถ้าเรากดไป โดยที่ถ้าเกิดว่าเราหันเมาส์ทิศทางไปทางไหนเนี่ยจะสามารถควบคุมกำแพงไฟทางนั้นได้ แบบนี้นะครับ ผมสามารถทำแบบนี้ได้ ให้มันเลี้ยวโค้งซ้ายหรือขวาได้ตามที่ผมต้องการนะครับเพียงแค่หันเมาส์ โดยสกิลนี้เนี่ยจะมีราคาทั้งหมด 200 นะครับ 200 เครดิต แล้วก็สกิลที่2นะครับมีชื่อว่า Curve Ball โดย Curve Ball เนี่ยจะเป็นการปล่อยลูกบอลไฟไปในทิศทางที่เลือกนะครับ ทางซ้ายและขวาแบบนี้ และแบบนี้ เมื่อศัตรูที่โดนลูกบอลนี้เข้าเนี่ยจะทำให้ปิดการมองเห็นนะครับ ก็คือจะถูกแฟลชนั่นเอง ตามัวแบบนี้มองไม่เห็นอะไรเลย แต่ข้อควรระวังก็คือสกิลนี้เนี่ยสามารถถูกทั้งตัวเราเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมของเราได้นะครับ สกิลที่ 3 มีชื่อว่า Hot Hand จะเป็นเมื่อกดขึ้นมาจะเป็นการถือลูกบอลไฟขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สามารถโยนมาในทิศทางที่เรากำหนดได้นะครับ
Careful now.
นี่ในกรณีที่เราคลิกซ้าย แต่ถ้าเกิดว่าเราคลิกขวาเนี่ยจะเป็นการโยนลงพื้นแบบนี้นะครับ โดย passive ของ Phoenix นะครับ ก็คือเมื่อเราอยู่ในไฟของตัวเราเอง เราจะฮิวเลือด Phoenix เนี่ยเป็นตัวละครสาย Duelist Duelist เป็นตัวที่ทุกสกิลถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับการต่อสู้นะครับ อย่างเช่นเมื่อผมเลือดน้อยเนี่ย ในเกมนี้จะมีตัวละครหนึ่งที่เป็น support แต่จะมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ก็คือ Sage ที่สามารถฮิวเพื่อนร่วมทีมตัวเองได้ แต่ในกรณีที่เพื่อนร่วมทีมเราไม่มี Sage หรือว่าในกรณีที่ผมเล่นคนเดียว ผมก็จะใช้ไฟของตัวเองเนี่ยฮิวตัวเองแบบนี้นะครับ จะขึ้นสถานะ healing อย่างที่ทุกๆคนเห็นนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงชอบเล่น Phoenix มันเป็นเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเล่นตรงกันสักเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่ช่วงนี้การระบาดของโควิด-19 อะเนาะ เราก็จะมีการแบ่งห้องเรียนกัน ผมก็เลยเรียนแยกกับเพื่อนๆ ซึ่งไม่ค่อยมีเวลามาเล่นรวมทีมกันเท่าไหร่ แล้วก็เพื่อนที่ผมเจอในแมตช์ต่างๆเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยชอบเล่น Sage กันด้วยอะเนาะ ผมก็เลยต้องเล่น Phoenix เพื่อที่จะสามารถเอาตัวรอดเวลาเราเล่นคนเดียวได้นะครับ เรามาดูที่ Ultimate Skill ของ Phoenix กัน ก็คือชื่อสกิลว่า Run It Back นะครับ เมื่อเรากดใช้ Ultimate เราจะทิ้ง mark ไว้ที่ตรงนี้นะครับ ไว้ที่จุดที่เราใช้สกิลเป็นครั้งแรก เมื่อหมดระยะเวลาของสกิลที่ขึ้นตรงหน้าจอเราก็จะกลับไปที่เดิมแบบนี้ครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือเราถูกยิงจนเลือดเราหมดนะครับ เราก็จะกลับมาที่เดิมด้วยเลือดและกระสุนที่เท่าเดิม สมมติว่าผมยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ยังไม่ได้เปิดกระสุน โอเค ในกรณีแบบนี้ แต่ผมเปิดกระสุนก่อน Infinite Ammo ในกรณีที่ผมกด Skill Ultimate นะครับ แล้วผมเกิดยิงกระสุนไป อันนี้คือผมใช้กระสุนไปแล้วนะ เดี๋ยวตอนผมกลับมาที่ร่างเดิมเนี่ย กระสุนแล้วก็ทุกๆอย่างของผมจะถูกรีใหม่ทั้งหมดครับ กลับมาเป็นแบบเดิม แบบนี้ครับ มาถึงวิธีการใช้ skill ที่ผมแนะนำให้ใช้กันนะครับ วิธีการเล่น Phoenix สำหรับผมเนี่ย ผมแนะนำว่า Phoenix ควรจะเป็นตัวเดินเข้า site เป็นคนแรก ในกรณีที่ผมซื้อปืนมาก่อนนะ ผมเดินเข้า site มา สมมุติว่าด้านหน้าเราจะเป็น site ที่เราจะเข้าไปวางระเบิดด้านในนะครับ ข้างในศัตรูอาจจะมีใน site อาจจะมีศัตรูหรือมีอะไรอยู่ เราต้องระวังตัวนี่ ผมว่าจะเล่นแบบนี้ ผมจะปิดทางตรงนี้ไว้ แล้วก็เช็คขวาอย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็จะรีบเดินผ่านเข้าไป ท่านี้เราก็จะปลอดภัยแล้วครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะถูกปิดเอาไว้ ในกรณีที่มีศัตรูอยู่เนี่ย เขาอาจจะยิงสุ่มเข้ามาหรือเขาอาจจะเดินออกมาทีหลังเราก็สามารถระวังตัวทันนะครับ เพราะเราต้องดูตรงนี้ก่อน แต่ตามปกติแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยมีใครกล้าเดินออกมา เนื่องจากว่าเรา ถ้าสมมติเราเป็นศัตรูนะ ผมอยู่ตรงนี้ ผมรู้แหละเขาทำกำแพงไฟ แต่เราไม่รู้ว่าเขามีกี่คน เขามากันเท่าไหร่ ถ้าเรายิงสวนกลับไปเนี่ย มีโอกาสที่เราจะโดนลุมยิงจนตายได้นะครับ แล้วก็ Ultimate เนี่ย กด ถ้าเกิดว่ามีก็กดได้เลยครับ สามารถใช้เพื่อเข้าไปดูสถานการณ์ สมมติศัตรูเข้าไปใน site แล้วกด Ultimate มาเพื่อเช็คว่ามีใครอยู่ตรงไหนบ้าง เราอาจจะตายหรือยิงใครไม่ได้เราก็ยังสามารถบอกตำแหน่งได้ว่าใครอยู่ตรงไหนบ้าง อย่างนี้ครับ แล้ว skill Hot Hand เนี่ย ผมแนะนำให้ใช้เป็น 2 วิธี วิธีแรกก็คือในกรณีที่เราเป็นฝั่งกันศัตรูจะบุกเข้า site มา ผมโยน Hot Hand ไปปุ๊บ ทีเนี้ยผมก็ไปกันอีกจุดหนึ่ง เขาจะไม่กล้าเดินเข้ามาละ แบบนี้นะครับ หรือว่าในกรณีก็คือเก็บ Hot Hand เอาไว้ฮิวตัวเองนี่ครับ ส่วน Hot Hand เนี่ยเป็น skill หลักของ Phoenix ก็คือเริ่มเกมมาเราไม่ต้องซื้อ skill นะครับ เราจะมี skill นี้ไว้ใช้เลย โดยที่เราจะใช้ skill นี้ได้อีกครั้งก็ต่อเมื่อเราฆ่าศัตรูได้ 2 คนนะครับ เห็นชาร์จ 2 ขีดไหมเอ่ย สมมติว่าผมยิงคนตาย 2 คน ผมก็จะใช้ Hot Hand ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเราพูดถึงตัวละครหลักที่ผมเล่นไปแล้ว เรามาพูดถึงปืนหลักที่ผมมักจะเล่นกันนะครับ ปืนหลังๆที่ผมเล่นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นปืนพก ผมมักจะเล่นปืน Ghost เนื่องจากว่าปืนนี้เนี่ยมี damage การยิงหัวที่ค่อนข้างจะแรงในต้นเกมนะครับ โดยเฉพาะต้นเกมเนี่ยเริ่มรอบมาจะไม่ค่อยมีใครซื้อเกราะกันนะครับ ปืนนี้เนี่ยก็จะยิงหัว one shot ตายได้เลย แล้วก็ปืนนี้มีราคาแค่ 500 บาทสำหรับเริ่มเกมมาเราจะได้เงินมา 800 เครดิต เราเสีย 500 เครดิตเพื่อซื้อปืน Ghost เนี่ยครับค่อนข้างจะคุ้มถ้าเรายิงแม่นอะเนาะ เรามาดู damage กัน ในระยะนี้นะครับ ในระยะ 50 เมตร กลับเข้ามาใกล้หน่อยดีกว่า ในระยะ 10 เมตร Ghost จะทำ damage ได้ 105 นะครับ ด้วยศัตรูที่มีเลือดที่ 100 ถ้าศัตรูไม่ได้ซื้อเกราะมา ศัตรูก็จะมีเลือด 100 ในกรณีที่เขาซื้อเกราะมาเขาจะมีเลือดแค่ 125 นะครับ ทำ damage 105 ก็คือเรายิงหัวนัด ยิงตัวนัดจะเป็น 135 เขาก็จะตายนะครับ damage ที่ 20 เมตร เราจะทำได้ 105 เท่าเดิมนะครับ แบบนี้ ในระยะ 30 เมตร 87 damage ลดลงมาหน่อยนะครับ ก็คือเรายิงหัวนัดยิงตัวนัด 112 ถ้าเกิดในระยะ 30 เมตร เราต้องยิงทั้งหมด 3 นัดถึงจะตายนะครับ ในระยะ 50 เมตร ก็จะเท่า 87 ต้องยิงทั้งหมด 3 นัดนะครับ อันนี้คือปืนพกหลักของผม เรามาพูดถึงปืนกลหลักที่ผมใช้กัน สำหรับปืนกลที่ผมใช้นะครับ ก็จะมี 2 กระบอก หลักๆก็จะเป็น Phantom แล้วก็ Vandal นะครับ เพราะผมเล่นหลักอยู่แค่ 2 กระบอกนี้ เรามาเริ่มกันที่ Phantom ก่อนดีกว่า อันดับแรกผมจะพูดถึง ธรรมชาติของปืนในเกมนี้ก็คือแรงถีบปืนนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้คุมอะไรทั้งนั้น นี่ครับ ปืนจะมี pattern แบบนี้ มันจะดีดขึ้นบนแล้วก็ไปทางซ้ายทางขวานะครับ ผมจะแนะนำวิธีการคุมปืนก็คือ อันดับแรกนะครับ เราย่อตัวกดเมาส์ลง แล้วก็คุมขวาซ้ายนะครับ ในกรณีที่ปืนไปทางซ้ายเราหันเมาส์มาทางขวา พอปืนจะดีดไปทางขวาเราหันเมาส์มาทางซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ Vandal ก็เหมือนกัน แบบเดียวกันเลยครับ ลากลงแล้วก็คุมไปทางซ้ายและทางขวา เวลาปืนมันดีดไปทางไหนนะครับ ปืนดีดไปซ้ายเราหันมาขวา ปืนดีดไปขวาเราหันมาซ้ายแบบนี้นะครับ เรามาดูความแตกต่างของปืน2กระบอกนี้กัน ว่าแตกต่างกันยังไงและเหมาะจะใช้ในสถานการณ์ไหน สำหรับ Phantom นะครับ เป็นปืนที่มี Fire Rate ค่อนข้างที่จะสูง แต่ว่าทั้งสองกระบอกนี้เนี่ย Vandal และ Phantom เนี่ยมี damage ที่เท่ากันนะครับ แต่มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกัน เรามาดู Vandal เรามาดู Phantom มันก่อนดีกว่า Phantom ยิงที่หัวมีทั้งหมด 156 damage นัดเดียวตายแน่นอนครับ ส่วนในระยะ 10 เมตร จะเหลือ 156 damage เท่าเดิม 20 เมตร 140 damage นี่ครับ ระยะนี้ก็ยิงนัดเดียวไม่ตายแล้วครับ ก็คือต้องยิงหัวนัด ยิงตัวนัด เห็นไหมครับ 30 เมตร นี่ครับ เราจะยิงได้ damage ที่เบาลงมากอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่ โอเค กลับเข้าเรื่องกัน เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันเลยดีกว่า นี่ ดู Vandal นะครับ Vandal เนี่ย จะมีการยิงหัว 156 damage ในทุกๆระยะ เห็นไหมครับ แต่ข้อเสียก็คือมี Fire Rate ที่ค่อนข้างช้ากว่า Phantom นะครับ โอเค โดยสรุปแล้ว Phantom เนี่ยจะเหมาะกับการต่อสู้ระยะประชิดซะมากกว่านะครับ ส่วน Vandal จะเหมาะกับการต่อสู้ระยะไกลนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะใกล้เนี่ย Phantom จะค่อนข้างได้เปรียบ ด้วยความที่ยิงหัวในระยะใกล้ในนัดเดียวตาย แล้วก็มี fire rate ที่ค่อนข้างสูงกว่านะครับ ส่วน Phantom เนี่ยยิงหัวนัดเดียวตายเหมือนกันนะขออภัยครับ Vandal ยิงหัวนัดเดียวตายเหมือนกัน แต่ว่ายิงหัวนัดเดียวตายในทุกๆระยะนะครับ แต่ fire rate จะค่อนข้างต่ำกว่า Phantom Phantom มี fire rate การยิงที่ค่อนข้างสูง ส่วน Vandal จะค่อนข้างยิงช้ากว่าแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสู้กันระยะไกล Vandal ได้เปรียบครับเขายิงนัดเดียว one shot คุณได้เลย ถ้าเขาแม่นพอเขายิงที่หัวคุณตายได้เลยทุกระยะ ส่วน Phantom ในกรณีที่คุณยิงหัวเขาได้ แต่เขาอยู่ระยะไกลเกินไป ถ้าเขาใช้ Vandal เขาอาจจะสวนคุณตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะเล่นปืนอะไรแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดคุยกันครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราเป็นฝั่งกัน ฝั่งกันเนี่ยเราควรจะอยู่ใน site เราไม่ควรโผล่ออกไปยิงฝั่งบุกจริงไหมครับ เราควรจะเล่น Phantom ครับ เพื่อรอ hold site แบบนี้ เมื่อศัตรูเดินบุกเข้า site มา แล้วเรายิงเขาในระยะประชิดแบบนี้ ได้ยิงโดนหัวเขา เราได้เปรียบกว่าครับ แต่ในกรณีที่เราเป็นฝั่งบุกเนี่ย เราควรจะเล่น Phantom เออเราควรจะเล่น Vandal ครับ เพราะเวลาที่เราบุกเข้าไปเนี่ย แล้วเราเจอศัตรู สมมุติว่าตอนนี้เรายังไม่เข้า site ไปเนาะ เรารอเข้ามา แล้วเรารอ peek ยิงเขาในระยะไกลแบบนี้ครับ นี่ไอ้นี่ผมเป็นฝ่ายบุกเนาะ แล้วผมดูว่าฝั่งกันเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนกันบ้าง ผมก็สามารถยิงเขา one shot ได้เลย ถ้าผมแม่นพอนะ แบบนี้ครับ นี่เป็นข้อดีข้อเสียของปืน 2 กระบอกที่ผมใช้นะครับ แต่หลักๆถามว่าผมชอบกระบอกไหน ผมค่อนข้างจะชอบ Phantom มากกว่าเนาะ เพราะผมชอบปืนที่มี fire rate ที่สูง แล้วก็ยิงปิดศัตรูได้เร็วเนี่ยแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู ผมจะยิงปิดศัตรูได้เร็วกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Vandal เนี่ย ปืนจะค่อนข้างดีด ดีดแล้วก็ fire rate ค่อนข้างช้ามากกว่า Phantom นะครับ ผมรู้สึกว่าปืนนี้จะคุมยากกว่า ถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ผมแนะนำให้เล่นเป็น Phantom จะเล่นง่ายกว่านะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับ